คันที่อยู่กับผม สอง คันนี้ถือว่าเป็นที่สุดแห่งรถเดิมๆศูนย์ไทย และที่สุดแห่ง Limited Edition ราคา เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ในปัจจุบันนะครับ base model สภาพสวยๆ ที่ประเทศญี่ปุ่นเดิมๆ ขายกันอยู่ที่เกือบ สี่ ล้านเยน หรือประมาณล้านกว่าบาทไทย เป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมราคา เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ที่ประเทศไทยถึงพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ด หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับ ผมอาร์ตจาก Auto Collectibles นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูหนึ่งในรถสปอร์ตที่ขายดีที่สุดในประวัติศาสตร์รถยนต์ นั่นก็คือ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับของคนไทยหรือ Eunos Roadster ของญี่ปุ่น หรือ Miata ของฝั่งอเมริกานั้น ถือเป็นรถสปอร์ตที่ขายดีที่สุดในโลก และมีความเลื่องชื่อลือชาในเรื่องของการขับสนุก เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมี weight distribution หรือการกระจายน้ำหนักระหว่างหน้าและหลังอยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ ทำให้มี balance ที่ดีและขับสนุกมากๆ คันที่อยู่กับผม สอง คันนี้ถือว่าเป็นที่สุดแห่งรถเดิมๆศูนย์ไทย และที่สุดแห่ง Limited Edition ซึ่งวันนี้ผมจะพามาเจาะลึกว่ามันดียังไงและมันพิเศษยังไง ขอเล่าประวัติโดยสังเขปนิดนึงนะครับสำหรับ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ในไทย สุโกศลเนี่ยนำเข้ามาในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ จะนำตัว เอ็น เอ หก ซี อี ที่มีเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตร รหัส บี หก แซด อี ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้าเข้ามาตัวแรก อาจจะฟังดูน้อยนะครับสำหรับ หนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้า แต่ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นั้นมีน้ำหนักเพียงแค่ เก้าร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ทำให้มันมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงอยู่ที่ แปดจุดสาม วินาทีเท่านั้น ต่อมาในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ได้มีการปรับปรุงโดยการใช้เครื่องขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรเข้ามาแทนที่ให้กำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แรงม้า โดยตัวที่เป็น หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี จะใช้รหัสตัวถัง เอ็น เอ แปด ซี นั่นเอง อีกจุดสังเกตคือสังเกตได้จากฝาครอบวาล์วของเครื่องจะเป็นตัวอักษรนูน ในขณะที่เครื่อง หนึ่งจุดหก จะเป็นตัวหนังสือแบบหลุมลงไปนั่นเอง ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ได้มีการเพิ่มกำลังให้กับเครื่องยนต์เป็น หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยสามสิบสาม แรงม้า และในไทยคือตัวสุดท้ายที่สุโกศลได้นำเข้ามาขาย จะมี เอ บี เอส ติดมาให้ด้วยเหมือนกับรถคันนี้นี่เอง มากันที่ภายนอกกันก่อนนะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยถูกดีไซน์ให้มีลักษณะปราดเปรียวโค้งมนแต่เล็กกระทัดรัดนะครับ โดยความยาวเนี่ยไม่ถึง สี่ เมตรด้วยซ้ำนะครับ สามารถจอดในที่แคบๆได้อย่างสบาย ซึ่งคันนี้เนี่ยเป็นคันสีเงินแท้นะครับ แล้วก็ restore มาอย่างครบถ้วนถูกต้องตามตำราเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นสติ๊กเกอร์ เอ บี เอส ตรงนี้นะครับ หรือแม้กระทั่งการตัดครึ่งคันเป็นชายล่างผิวส้มนะครับ และตัดชายล่างดำตรงนี้ก็ทำตามแบบฉบับโรงงานเลยทีเดียว สำหรับรถศูนย์ไทยเนี่ยหลังคา hardtop จะให้มาทุกคันนะครับ แต่ขณะที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยการที่จะได้หลังคา hardtop มาจะเป็นออปชั่นเสริมเท่านั้น มากันที่ห้องเครื่องกันบ้างนะครับ คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ fully restore มาในแบบ Original ครบถ้วนอย่างแท้จริงนะครับ ห้องเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับ สังเกตที่ โลโก้จะเป็นโลโก้นูนสำหรับฝาวาล์วนะครับ ภายในสีซอกคานตะเข็บเดิมหมดทุกจุดนะครับ มีสติกเกอร์ครบตามแบบฉบับ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ป้ายแดง สังเกตนะครับว่าตัวสุดท้ายจะมีปั๊มเบรก เอ บี เอส ตรงนี้มาให้จากโรงงานเลย คันนี้ดูสภาพเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าภายในเนี่ยคานนะครับ เบ้าโช้คนะครับ เดิมรอยเม็ดอาร์คครบนะครับ สีด้านเดิมโรงงานนะครับรูน็อตกลมนะครับ ไม่มีโดนมานะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยเป็นสติกเกอร์ มอกซึ่งรถศูนย์ไทยทุกคันต้องมีมานะครับ ซึ่งคันนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับ ถือว่าครบมากทีเดียว ภายในของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยให้มาเนี่ยเป็นแบบฉบับมินิมอลนะครับ ก็คือให้เท่าที่จำเป็นนะครับ แต่ก็เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ขนาดบางคนบอกว่ากลัวว่ามันจะเล็กไปนะครับ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยเป็นรถที่ขายดีที่สุดในโลกนะครับ และขายดีมากๆในประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งขนาดตัวของคนอเมริกันเนี่ยตัวใหญ่กว่าคนไทยค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ยังนั่งได้สบายๆนะครับ โดยตัว หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เนี่ยจะเป็นเบาะนะครับที่มีหัวพิงเนี่ยแยกจากเบาะพนักพิงนะครับ ในส่วนตัว หนึ่งพันหกร้อย ซีซี จะเป็นชิ้นเดียวนะอันนี้คือจุดสังเกตง่ายๆ คันนี้เนี่ยถือว่าให้มาครบ แล้วก็เป็นออปชันที่เป็นพวงมาลัย Nardi แล้วก็หัวเกียร์ Nardi โรงงาน ซึ่งปัจจุบันหัวเกียร์ Nardi เนี่ยผมเคยซื้อ Yahoo Auction มือสองเนี่ยอยู่ที่เกือบ สองหมื่น บาทเข้าไปแล้ว แต่อันนี้คือเบิกของใหม่มาเลย ซึ่งหายากและแพงมากๆด้วย อีกจุดสังเกตหนึ่งสำหรับตัวสุดท้ายของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็น เอ ก็คือไมล์เนี่ยของตัวสุดท้ายเนี่ยจะไม่มีวงแหวนสีเงินล้อมรอบนะครับ และปุ่มไฟผ่าหมากตรงนี้จะเป็นปุ่มสีดำ ในขณะที่รุ่นก่อนหน้านั้นจะเป็นปุ่มสีแดงนั่นเอง มากันที่ฝั่งท้ายกันบ้างนะครับ จะเห็นได้ว่ารถศูนย์ไทยเนี่ยจะเป็นสเปคเดียวกับประเทศออสเตรเลีย ดังนั้นเนี่ยแผงป้ายทะเบียนหลังเนี่ยจะให้เป็นแผงยาวมาเพื่อสำหรับใส่ป้ายทะเบียนที่มีความยาวเหมือนในประเทศออสเตรเลียนั่นเอง สำหรับที่เก็บของด้านท้ายนะครับให้มาพอสมควรแค่พอใช้เท่านั้นเองนะครับ ไม่สามารถใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้เลยนะครับ ล้ออะไหล่ก็จะอยู่ด้านเยื้องไปทางขวาแบบนี้นะครับ ซึ่งคันนี้ถูกต้องตามตำรามียางหุ้มล้ออะไหล่ครบถ้วน มีแบ็คไลท์ครบหมดเลย สำหรับราคา เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ในปัจจุบันนะครับ หลายคนคงจะตกใจว่าราคามันเข้าไปที่ล้านกว่าๆแล้วสำหรับรถสภาพสวยๆ แต่อยากจะบอกงี้ครับ ที่ประเทศญี่ปุ่นเองหรือที่ทั่วโลกเองก็มีราคาต่างประเทศที่ขึ้นไม่แพ้กันเลย โดยในปัจจุบันเนี่ย base model สภาพสวยๆที่ประเทศญี่ปุ่นเดิมๆ ขายกันอยู่ที่เกือบ สี่ ล้านเยนหรือประมาณล้านกว่าบาทไทยไปที่เรียบร้อย นั่นจึงเป็นเรื่องที่ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมราคา เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ที่ประเทศไทยถึงพุ่งขึ้นไปถึง เจ็ด หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูหนึ่งในรุ่น Limited Edition ที่หายากที่สุดสำหรับรายการผลิต เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็น เอ เลย ตลอดอายุการผลิตของ Mazda เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็น เอ นั้นได้มีการออก Limited Edition มาหลายรุ่นด้วยกัน บางรุ่นจำกัดขายในเฉพาะบางประเทศและมีสีเพียงสีเดียว ส่วนบางรุ่นพิเศษแค่ทริมและสีที่แตกต่างจากคันอื่นทั่วไปในบรรดา สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คัน ที่ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็น เอ ผลิตออกมานั้น มี ห้าร้อย คันที่เป็นรุ่น อาร์ เอส Limited ซึ่งถือเป็นหนึ่งในรุ่นสูงสุดของตัว Limited Edition คือคันนี้นี่เอง และเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย เดี๋ยวจะพาไปดูกันครับว่ามันแตกต่างและพิเศษกว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ทั่วไปอย่างไร มากันที่ภายนอกกันนะครับ อาร์ เอส Limited เนี่ยทุกคัน ห้าร้อย คันเนี่ยจะมาพร้อมสีรหัส เอ็ม แปด หรือเรียกว่า Montego Blue สังเกตตรงนี้เนี่ยจะมองเป็นสีฟ้า แต่บางทีมันจะเหลือบเป็นสีเขียวได้เหมือนกัน ซึ่งเป็นสีเหลือบๆ แต่ว่าในเล่มทะเบียนคันนี้ลงเป็นสีฟ้านะครับ อีกจุดสังเกตหนึ่งก็คือสติ๊กเกอร์ อาร์ เอส ที่อยู่ตรงแก้มหน้านั่นเอง คันนี้นะครับอยากให้ดูตรงกรอบป้ายทะเบียนข้างหลังนะครับ แผงป้ายทะเบียนข้างหลังเนี่ยคันนี้เป็น เจ ดี เอ็ม Spec นะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยจะเป็นป้ายทะเบียนสั้น จะแตกต่างกับคันแรกที่เราพาไปดูกัน ซึ่งเป็นสเปคออสเตรเลียจะเป็นป้ายทะเบียนยาว ตัว Limited ของ เอ็น เอ เนี่ยบางคันก็ให้ล้อเดิมมา บางคันก็ให้ล้อ บี บี เอส มา ส่วนคันนี้เนี่ยจะเป็นล้อ บี บี เอส ขนาด สิบห้า นิ้วนะครับ ซึ่งมากับรุ่นนี้โดยเฉพาะ โดยล้อ บี บี เอส ตัวนี้ผลิตมาให้กับ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็น เอ โดยเฉพาะนะครับ ลองเปิดฝาเกลียวออกมาดูเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีเขียนคำว่า เอ็น เอ อยู่ตรงนี้นะครับ และตัว Center Hub เนี่ย จะมีขนาดพอดีสำหรับ Mazda ทำให้ไม่จำเป็นต้องใส่ปลอกกันสั่นเหมือนกับเวลาเราใส่ล้อแต่งจาก บี บี เอส ทั่วไปในคันอื่นนะครับ สำหรับระบบช่วงล่างนะครับ คันนี้เนี่ยให้มานะครับเป็นแบบ Sport Suspension จาก Bilstein กระบอกเหลืองนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากตัวทั่วไปนั่นเอง มากันที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับสำหรับตัว อาร์ เอส Limited เนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องปกติเลยไม่ได้มีการ modify เครื่องยนต์ใดๆนะครับ แต่ที่แตกต่างกันก็คือ จะมาพร้อมกับระบบ เอ บี เอส ที่ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ จะไม่มีระบบ เอ บี เอส มาสำหรับตัวนี้เนี่ยที่แตกต่างก็คือระบบขับเคลื่อนครับ จะเป็น Lightweight Flywheel เพื่อเพิ่มอัตราการตอบสนองของเครื่องยนต์ และเฟืองท้ายแบบ Limited Slip เพื่อความสนุกในการขับขี่มากขึ้น ส่วนอัตราทดเฟืองท้ายก็แตกต่างเช่นเดียวกันครับ โดยตัว อาร์ เอส Limited จะใช้อัตราทดเฟืองท้ายแบบ สี่จุดสาม นะครับ ซึ่งเป็นอัตราทดที่จัดกว่าทั่วไปนะครับ ส่งผลให้อัตราเร่งดีในรอบต้นนะครับ แต่ว่ารอบปลายก็อาจจะรอบสูงไปนิดนึง สำหรับภายในคันนี้นะครับ ไฮไลท์คงจะหนีไม่พ้นตัวเบาะนะครับ เบาะตัวนี้จะใช้ Recaro อาร์ แซด นะครับ เหมือนกับพวก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น Spirit R ด้วยกันนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเบาะ Recaro อาร์ แซด เนี่ยถูกขายกันในราคาประมาณ สามแสน บาทไทยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เป็นราคาที่ขายกันในทั้งไทยและก็ญี่ปุ่นเลยนะ มีราคาแพงมาก ส่วนภายในอื่นๆเนี่ยที่เห็นได้ชัดก็คือว่าตัว อาร์ เอส Limited จะถูกถอดวิทยุออกนะครับ จะไม่มีวิทยุและระบบเครื่องเสียงนะครับ เพื่อเน้นน้ำหนักเบา แล้วก็ให้คนขับโฟกัสกับการขับขี่ได้เต็มที่ พวงมาลัยและหัวเกียร์ก็จะเป็น Nardi เหมือนกับรุ่น หนึ่งพันแปดร้อย ทั่วไป เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยถือเป็นรถที่ขับสนุกมากๆนะครับ ผมเคยมีโอกาสลองรถหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Skyline เอ็น เอส เอ็กซ์ Supra หรือรถซุปเปอร์คาร์ก็เคยลองมาบ้างนะครับ จนถึงตอนนี้เนี่ยผมยังต้องยอมรับเลยว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยติด top ทรี รถที่ขับสนุกที่สุดเท่าที่ผมเคยสัมผัสมาเลย เคยมีการจัดอันดับของฝรั่งนะครับว่ามีรถ ห้าสิบ คันที่คุณจะต้องขับก่อนตายนะครับ ปรากฏว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยถือเป็นอันดับหนึ่งเลยใน list นั้นนะครับ โดยอันดับต่อๆมาเนี่ยกลายเป็นซุปเปอร์คาร์ทั้งนั้นเลย ผมจึงมั่นใจครับที่จะบอกว่า เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เนี่ยเป็นรถที่ครบเครื่องทั้งการใช้งาน การขับสนุก ความสวยงามและเรื่องของการลงทุนด้วยซ้ำนะครับ คันนี้เนี่ยได้ถูกประกาศขายอยู่นะครับ ใครที่สนใจนะครับติดต่อ ไอ จี ด้านล่างเลยสำหรับรถ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวท็อป หนึ่งจุดแปด ลิตร ครบๆนะครับ สภาพสวยงามแบบนี้ รถศูนย์ไทย มือเดียวออกห้างนะครับ ติดต่อ ไอ จี ด้านล่างได้เลย วันหน้านะครับ ผมจะพารถที่น่าสะสม น่าเก็บ และลงทุนไม่แพ้ สอง คันนี้มา ติดตามได้ที่รายการ Auto Collectibles ในช่อง Infinite Media สำหรับวันนี้ผม Art Auto Collectibles ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ